ช็อกโกแลตติดตัวเลย ช็อกโกแลตสีทองอะ ตามลำใหญ่จากน้อยครับแก้วครับแก้ว แดง ไม่แดง ทุกคนเลย ทุกวันให้กันขับที่จะทำให้ ไม่อ้วนขุนก่อนต้องขุน นี่หมดแล้ว ตรงไหนผอม หูอะ มีหูอย่างเดียวที่ผอมอะที่เหลืออ้วนหมดเลย มาแล้วเนี่ยมาแล้ว แหม ไล่เด้งด้วย ตัวแย่งอีกแล้วเด้ง มาแล้วครับ ให้เด็กแย่งนะ ไม่น่าแย่งแล้ว เล่นน้องให้สุกน่าจะร้อนครับดูเหงื่อเลยเหงื่อเอา ตัวหน้าถ้าไม่หลบก็ไม่ได้ลงอ่ะเอาดิ ไม่หลบด้วยเอาดิเออ พี่ให้ผิดกำมัง
พี่พี่กลับไปแล้วเหรอ
ใคร
พี่พีเนี่ยพี่สุรินทร์เขามาเหรอหรือว่าลูกเก่า
กลับไปแล้ว กลับไปแล้วพี่ กลับไปเมื่อกี้เขารู้พี่จะมา
รถเก๋งที่ขาวอะเหรอ
ไม่รู้ พี่เป็นขับแจ๊ส
อ๋ออยู่ข้างนอก
ตัวไปให้พอหาฟอโดยังเลยครับ ยังไม่ได้ไปหาฟอโดเลย จะเตรียมอาหารไปแล้ว เดี๋ยวให้พี่สิงโตปีนนะครับ พี่นิกกี้หว่าพี่ปีนต้นไม้
เร็วนี่เร็ว อ่ะอันนี้เร็ว
เฮ้ยเรียกไปหาด้วย
อ้าวมาเรียกมา
เรียกไปหาด้วย
เรียกมา เงียบเงียบเงียบ ไม่เห็นยืนเลยวันเนี้ย
ไม่ได้เอื้อมไงโจน่าอยู่นี่ไง โจน่าอยู่นี่เลย อะไรอาบน้ำแล้วขี้ติดอยู่เหรอเด้ง รถหมูเด้งฟันน้ำนมหลุดยังยังเลยครับ ยังไม่หลุดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว